กล่องเอาคิดอะไรมาเลย
บอส
มาลูกปะ
ให้พี่เล็กเรื่องเลยค่ะพี่เล็ก
ลูกใครนี่โอ้ยลูกใครนี่
รอไปนะน่าผิดนะ
ลูกผู้ไหนนี่ เอาอะไรให้แน่สิอุ้มเบบีมามามา
คุณเบบีป่ะ
มาพี่บ้านพี่แดง
ไม่ไม่แซมด้วยนะ
มาพี่บ้านมา อายา โอ้ยยาสวัสดีครับ
สวัสดีหน่อยเร็ว
ผมลูกใครครับชาบัดดีครับผมลูกก้องวายุครับแล้ว แล้วอยู่แล้ว ดีแต่ผม
ไม่ใส่
ร้านดัง
คนมาตลอดเลยนะแม่
ตลอดแล้วเดินเข้าไปข้างในคนเต็มแล้วอ่ะ แล้วยิ่งคนเลิกงานยิ่งจะแน่นอ่ะแม่ว่า
รถติดไหม
เพื่อการวันนี้ไหม
กับข้าวอร่อย
อาหารไว แอร์ฉ่ำมาก
ไม่อยากนอนเนี่ย
เดี๋ยวเราจะได้งีบอยู่กับคอนเสิร์ต
ทัวร์บาง เค้กสิ สั่งเค้กกันไหม สั่งเค้กกันไหมครับ ว้าวมีเค้กอะไรบ้างนะ เฮ้ยยิ้มหล่อแล้วหนึ่งสองสามวันหนึ่งว่าติดปากอยู่คนยังเจ้า กินอะไรดี นัตตี้ไปไหนแม่
น่าจะเป็นรถ
เอาเอาเอามาเผา
เค้กรสชาติไหม
ครับ ไปยังพอ
เมนูเขาก็มีนะข้างใน
กาแฟเป็นเราแก้วนึงที่กาแฟเราแก้วหนึ่งทำไงดี
กินอันนี้สิ
อิ่มมาก
เอาไปโรงแรมแล้วนะแม่
เสียโรงงาน
เค้กมะพร้าว
ทำไปสั่งฉี่
สั่งแล้วเหรอ
พอแล้วมั้ง
ไม่อันนี้ค่ะ coffee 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 coffee
เอาเหรอเปรี้ยวเหรอ
พี่ชอบ มาอร่อยนะ ชิ้นหนึ่งค่ะ
เอาอันนี้มาชิมหน่อย นมวานิลามีมีนมวานิลา หวาน หวานคนรู้เท่าไหร่นะ
มิลกี้วานิลา
เจ็ดพันสอง
โอ้ อย่าอมมือ อย่าอมมือครับโอ้อุ้ยมีใบด้วย
อุ้ยรองเท้า
ต้องไปจัดการ
รองเท้าจะหลุด หลุดจริงครับ
เครื่องดื่มเดี๋ยวพี่ดูแล้วเดี๋ยวดูในเมนู
อ๋ออ๋ออ๋อ
เอาเดี๋ยวดู เอาเกลือให้กูเลยคู่นึงไหม เกลือเกลือเกลือ
รอนรอน
ตะ นาย นายนาย
น้อยนี่หน่อยหน่อยหน่อยนี่หน่อยหน่อยหน่อยนี่หน่อยหน่อยหน่อย หน่อยนี่หน่อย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 เอาเราเพียงพ่อเลยเหรอร้องยังไง
นายนี่นาย
นี่ผม ไปข้างหน้าไป
นายนี่นาย
ไปเลยวิ่งเลย
นายนายนาย
เพื่อเปลือยเขาบอก
โอ้ยฉากแบบโคตรเข้า
จะแม่นคือพอป่ะนะ อุ้ยข้างหลังเป็นเป็นผ้าดีดีดี มาวันนี้มานั่งนี่ไหม มา เร็วๆมานั่งนี่มาเร็ว
โย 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 เหมือนใครเหมือนกันไหม
อันนี้ใครอันนี้พ่ออันนี้ลูกบอกอันไหนลูก
ลูก
ลูก พ่ออะไรเรียกพ่อใช่พ่อ
พ่อนี่
พ่อ
พ่อสิลูก
พ่อ พ่อ
ลูก
พ่อ มันบอกเคยเกิดพ่อเทียตัวเองมันเรียกว่าเป็นพ่อ
ป๊าป๊า ป๊าป๊า
อ้วนมากโอ้ย น้ำหนักขึ้นเวอร์ มีอยู่ได้อยู่ หกสิบอยู่
ได้
เงินเงินเงิน เงินเงินเงิน
พ่อเรียกพ่อเรียกพ่อ
เงิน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 
พ่อ
เงินเงินเงิน
โอเคเดี๋ยววันพรุ่งนี้แกะถ่ายมาหน่อยแล้วส่วนส่วนญี่ปุ่นนะขออีกสักประมาณสี่ห้าวันแล้วเนี่ยเดี๋ยวจะบอกที่ที่ลาไปตอนนี้ เทศกาลจะออกอีกสี่ห้าวันก็ใส่
เงิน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 
โอเค
เงินเงินเงิน
บอสเห็นในตาไหมคะ ได้ใจ FC มาก ในตาเป็นไรอ่ะ ตะกร้าหายเอาบอกแล้วพี่น้องเพราะเขาไม่ได้บอกตะกร้า
ได้
รันชุนรอนนวลนี่นวลนะแม่
สวยนะ
รันวุฒิรอนนวลนี่นู่นลืมคุณนี่นู่น
อันนี้ใครรอรอยิ้ม
จ้ะ เดี๋ยวคนเขาฟังออก
บิน บินตามไป วันนี้วันนี้วันนี้จะไปเล่นกับพี่เล็กคืนนี้จะไปเล่นกับพี่เล็ก อุ้ยนี่ไงที่ชาร์จ
ใช่
เวอร์จัง
มาลาซา ให้ เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย พี่เล็กน้ำหนักขึ้นแน่เลย
ไม่ไม่นี่ไง กินตามไปเลย
เมื่อกี้เวลาซองหนึ่ง
ซองหนึ่งก็
โย โยโย
อะไรน้อยกันแล้วน้อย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 
กล้องกับรูปแบบนี้ให้จะขึ้นหน่อยไปเอาดูแล้วนะ
จ๊ะ จ๊ะเอ๋จ๊ะ
เพราะเอามาฉะไหมที่บอกว่ามาฉะน้อยน้อยน้อย
ร้อนเหรอ
มันมีมีเยอะมากเลย
โยโย
นี่ไง
นี่นี่นี่ แม่ก็เลยบอกว่ามันทำไมเขาเป็นโปรโมทมัทฉะจังเลย
เพราะช่วงนี้มันเป็นมัทฉะมา
ไม่รู้ก่อน
โอ้
เนี่ยขอดูดิ
ก็เมื่อกี้อันนี้ไม่หรอ
ว่าเอาอะไร
กินเยอะวันนี้กินเยอะ
เอาร้อนใช่ไหม
ไม่ก็เอาชาปะล่ะ ชาร้อนแบบเมื่อกี้เออ
ชาอะไร
มันเป็นผสมอูหลงกับ
นี่ไง
น้ำกล่องมา
แต่ชานี้ก็น่าจะดีนะ
น้ำร้อน
ตรงนี้
รู้อะไรก็
ซื้อมาแม่น
ไปเซฟแสบ น้องคุณกินไหนลวกกินที่รองเท้าไหมน้องคุณอ่ะ กวนเขาไหมนี่มามาไหม ว้าว
ความเลอะจะมาบังเกิด
อายิ้มเราก่อน
ยิ้มเรา
ครับผมก่อนครับผม
ครับผมก่อนอ่ะครับผมก่อนครับ
ครับผม
นี่น้องเจ้า
โอ้ยโฟ
ไหน
น้อง
ที่เราว่าเราอยากทำงานการไฟฟ้าเหมือนกันใช่ไหม
คือหล่อนะถ้าโกนต่อคือหล่อเลย
ใช่มันไว้
ต้องโอนแหละเลิศ
มันสัญลักษณ์มันคือน้องหนวด
หล่อ
เออน้องหนวดไฟฟ้า
นางเป็น TikToker หรอ
นางก็ไลฟ์ไปเรื่อย
หล่อนะ
มันน่ารัก
ถ้าแต่ว่าอุ้ยแต่แต่ตัวดีๆคือหล่อแล้วนะนี่
ใช่
แต่ว่าแค่
ก็จะมาอยู่ด้วย
ใส่ครับ
ไอ้โฟก็จะเอามาอยู่ด้วย
เอาไหมเอามาเลยมาเลย
นางอวดน้องนางแม่อยู่
เออ
จึงกับวะ
จิ้มลิ้ม
อืม
มันก็ไปสนับสนุนเขาอยู่ค่าเทอมนะ ไม่บอกว่าเดี๋ยวของพี่เล็กเดี๋ยวผมอันนี้เข้าไปปุ๊บปุ๊บแล้วก็เดินออกมาแล้วก็ออกมาไปดู
อันนี้ต่างสลับกันพ่อ เขาได้ดีนี่แล้ว ใครเอ่ย
เฮ้ยดูมันยิ้ม
ขอบคุณค่ะ
อย่างแม่
ครับก่อนลูก
นี่
สร้างคืนให้คือแล้วอะไร
อ่ะครับผมก่อนอ่ะครับผมก่อนครับผมก่อนครับผมทำไง
บอกต้องลอง
ครับผม อะไรนะ
วันนี้มีงานกับเขาด้วยขึ้นด้วย
ครับผม
เลิกเที่ยงคืน ไม่ได้พาไปไหนบ้านมาเหรอ
เธออยากขาย ปกติเล็กอยู่ตามวัด
นี่บินเช้า
ปกติอยู่ตามวัด
ทำบุญบอก
ครับผม นั่นนั่น
เอากินเลยกินเลยนู่นน่ะ
จริงเลยสอง ซ้อม
ซ้อมจะคิดใหม่จ้า
ไปคิวไป ในห้องอัดไปแล้ว
โทรเลย
พักแถวไหนพักหน้า ใกล้ๆเหรอ
ไม่ได้จองใหม่ว่าถ้ามันถ้ามันเต็มอาจจะได้จองห้องใหม่
เหรอ
ชั่วโมงไหน
จองแถวสนามบินก็ได้
ใช่
โรงแรมโรงแรมโรงแรมอะไรครับ
อืมสนามบินนั้นมีโรงแรมดีด้วย
ผมก็
ไม่ต้องเอาดีมากมันแพง
ไม่ใช่มันถูก มันถูกแต่มันโอเคอยู่ ไม่ตรง
แซ่บ แซ่บ
ใช่
แย่
เอาอีกไหมมาอีก แซ่บ
เออ
ตบมือ
เมื่อกี้อะไรมาเราถึงเก่งเหรอเว้ยบ้องเนี่ย อันนี้คืออะไรชาอะไร
ชาอันนี้ไหนนะ
มารีบ
ไหม
อันนี้ ปูหลงปูหลงหอมมะลิเนาะ
กินแล้วหลงไหม หลงหลงของเปล่า
ใจเย็นใจเย็น
เทให้เหรอเทให้ ขอเทให้
โรงแรมเราอ่ะ ที่
มันก็เหลืองมาอย่างวะ
เพราะใส่
อืม
อ๋อไม่ต้องรอก่อนเหรอ
ใช่สักพักสิ
กบายุบเหลือง
ดูให้หน่อยโอเค
มัมมัม
รอฉันรอเธออยู่แต่ไม่รู้เธออยู่คนใด เธอจะมาเธอจะมาเมื่อไร นัดฉันไว้ทำไมไม่มา
ออนไลน์
อืม
ใจใจร้องเพลงด้วยน่ะ ป้าป้า
ป้าป้าเขาไหน
ไหนป๊าป๊า
ไหนชี้หน่อยชี้ป๊าป๊าคนไหน
ป๊าคนไหน ป๊าป๊าอยู่ไหน
ใจจ้า
คนนี้ใคร พูดสิ
ใคร
บอส บอส บอส
บอส ตาตา
ทำไมต้องจะไปแบบนี้ลูก
เธอเลยไปนู่นต่อเลยเหรอ
พี่โมเดี๋ยววันที่สี่อ่ะจะเซ็น วันที่สี่ที่ไปคอนเสิร์ตที่ ลานปวดแดง
เนี่ย
อ่าเดี๋ยวเราปริ้นเอกสารสัญญาไปเซ็นของ
ที่ว่า
อุบลด้วยเด้อเขาจะไปเซ็นที่นั่น
จะเซ็นสัญญา เพราะน้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ทันโทรคุยอีกทีนึงเรื่องรายละเอียดแล้วทีนี้
กับหลานพี่อ่ะ เด็กน้อยอ่ะ
วันที่สองวันที่สามพี่โบ๊ทจองห้องซ้อมหน่อย
เดี๋ยวจะปิดจ็อบได้เลยวันนี้
เราแล้วก็แจ้งจานนักดนตรีไว้เราจะซ้อมสคริปต์ใหม่กันแล้วก็
ของธุรกิจ
ในช่วงอ่าก่อนซ้อมสคริปต์ใหม่วันที่สองอ่ะช่วงสายๆอ่ะจะซ้อมของยูริไปกับชอปเปอร์ก่อนที่ออกทัวร์เพราะมันมีสี่คิวเลยยูริชอปเปอร์